สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับและที่สำคัญ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน คลิปนี้ท่านไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะได้มีการประชุมและหารือกันล่าสุดถึงเรื่องการช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเตรียมแจกเงินให้ผู้ที่มีบัตรคนจนอีกถึงคนละ 1,500 บาทกันเลยทีเดียวข้อมูลข่าวสารนี้จะเป็นอย่างไรจะแจกวันไหนเดือนไหนก่อนจะไปติดตามรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์แบบนี้นะครับและที่สำคัญช่องนี้ลงแต่เรื่องจริงเท่านั้นข่าวปลอมไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทุกท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางภาครัฐได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันไปแล้วตั้งแต่ประมาณ 1-2 ปีที่แล้วนะครับและทางภาครัฐก็ได้ให้การช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตลอดมาและจากสถานการณ์ล่าสุดสถานการณ์ที่มีการแพร่เชื้อระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประเทศไทยก็ได้มีผลกระทบกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญสุดนะครับประชาชนระดับรากหญ้าที่ทางภาครัฐได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปแล้วนั้น ทางภาครัฐจึงได้มีมาตรการและประชุม มีมติออกมาเมื่อวันที่ 16 กันยายน ปีพ.ศ. 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยการแถลงข่าวนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมผ่านศูนย์สถานการณ์หรือบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 หรือสบส.ครั้งที่ 3/2563 ว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงิน เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ผมขอแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ที่ท่านเคยได้ก็คือเงินไว้รูดซื้อสินค้าส่วนที่2ก็คือเงินไว้ สามารถนำไปกดเป็น เงินสดออกมาจากตู้ ATM ได้ผมขอแบ่งออกเป็น2ส่วนง่ายๆอย่างนี้นะครับในส่วนที่ทางภาครัฐจะแจกเพิ่มเนี่ยเขาจะให้ในส่วนที่ไว้ใช้รูดซื้อสินค้านั่นเองครับสำหรับผู้ที่จะนำเงินนี้ไปซื้อสินค้าบอกว่าไปซื้อที่ไหนได้ก็ตามร้านค้า ที่ท่านเคยไปซื้อแบบปกตินั่นแหละครับผมโดยจะโอนเงินให้เดือนละ500 บาทเป็นจำนวนระยะเวลา3เดือนรวมเป็น 1,500 บาท และทีนี้ก็จะมีท่านผู้ชมถามว่าจะให้ตั้งแต่เดือนไหนทางภาครัฐจะแจกให้ท่านตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมรวมเป็น3เดือนติดต่อต่อเนื่องนะครับ สำหรับผู้ที่เคยได้ก่อนหน้านี้นะครับผมหรือผู้ที่เคยลงทะเบียนก่อนหน้านี้ว่ามีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทและ ได้รับเงินก่อนหน้านี้อยู่แล้วทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ300 บาทท่านก็สามารถใช้เงินในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมเป็น800 บาทนะครับและในส่วนของผู้ที่ได้ลงทะเบียนผ่าน การลงทะเบียนว่าท่านมีรายได้เกิน 30,000 บาทแต่ไม่เกิน 100,000 บาทและท่านได้รับเดือนละ200 บาททุกเดือนทุกเดือนเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมท่านจะได้รับเงินเข้าบัตร700 บาทไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับ800 หรือ 700 บาทในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมสามารถใช้บัตรนี้ตามร้านค้าที่ท่านเคยไปซื้อสินค้าหรือรูดซื้อสินค้าก่อนหน้านี้ได้นะครับผม เงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้แต่อย่างใดนะครับเพราะเขาต้องการนำไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับท่านที่มีรายได้ผมพูดใหม่ดีกว่านะครับ ท่านที่ ได้รับเงินก่อนหน้านี้เดือนละ300เดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมท่านจะได้เพิ่มเป็นเดือนละ800บาทสำหรับ ท่านที่ได้เดือนละ200บาทก่อนหน้านี้เดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมท่านจะได้เป็นเดือนละ700บาทซื้อสินค้าตามร้านค้าที่ท่านเคยไปซื้อได้ปกตินะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลจาก ทำเนียบ รัฐบาลโดยตรงนะครับผมเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100% นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเคยได้ยินข้อมูลข่าวสารนี้กันมาบ้างแล้วแต่ผมก็เหมือนกับท่านนั่นแหละครับผมข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันก็มีกันเยอะแยะมากมายแต่ผมจะเลือกเอาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เท่านั้นมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมนะครับ จำพวกแบบข่าวปลอมข่าวเท็จหรือข่าวโคมลอยคิดกันไปเองอะไรแบบนี้ผมจะไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับผมและยังมีอีกหนึ่งโครงการนะครับเดี๋ยว ผมจะไปลงรายละเอียดให้สำหรับการแจกเงินให้ประชาชนคนไทยประมาณ 10 ล้านคน คนละ 3,000 บาท เพื่อไปจับจ่ายใช้สอยผ่านแอปเป๋าตังเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงรายละเอียดให้ละกันนะครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมได้ไปหามานำเสนอให้กับท่านที่เป็นแฟนๆช่อง และรวมไปถึงทุกท่านที่ ยังไม่ได้เป็นแฟนๆช่องนะครับผมบางท่านอาจจะบอกว่าข้อมูลข่าวสารเนี้ยก็ หารายละเอียดกันมาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่า บางท่านก็บอกว่าเอ้ยมันเชื่อได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ผมขอแจ้งอย่างนี้เลย ช่องนี้ลงแต่เรื่องจริงเท่านั้นข่าวปลอมข่าวเท็จอะไรแบบนี้ไม่ลงเด็ดขาดนะครับ และที่สำคัญท่านสามารถนำข้อมูลจากช่อง IT มีสาระไปอ้างอิงและ แชร์คลิปนะครับ ไม่ว่าจะผ่านเฟซ ทวิตเตอร์แล้วก็ LINE อะไรแบบนี้แชร์ไปได้เลยนะครับผม เพราะบางทีนะครับท่านอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือรายละเอียดอะไรแบบนี้ ท่านชมแล้วแล้วก็ไปบอกต่อหรือท่านแชร์คลิปไปให้กับ เขาเรียกอะไรอ่ะ พ่อแม่พี่น้องของท่านได้รับชมจะได้เป็นประโยชน์และเป็นความรู้และที่สำคัญเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100% ด้วยนะครับ ไม่ใช่ข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยอะไรจะอย่างใดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ